ช่างทำเผยน้อนพญานาคไม่ได้ทำพลาดแต่ว่าตั้งใจ หลังจากภาพน้อนพญานาคได้ถูกเผยแพร่ออกไปยังโลกออนไลน์นั้น ผู้คนต่างก็พากันงงว่า นี่ใช่พญานาคจริง ๆ หรือไม่ เพราะดูจากรูปร่างแล้วดูไม่มีความเป็นพญานาคเลยแม้แต่น้อย พร้อมทั้งยังพากันตั้งชื่อเรียกภาพเหล่านี้ด้วยว่าน้อนพญานาคอีกด้วย ต่อมาทางเพจอีสานสามฤดู ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงที่มาที่ไปของสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้แล้วว่า เหราวัดกลางชัยภูมิการาม เป็นวัดเก่าแก่ของอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี สมัยก่อนเป็นพำนักของเจ้าคณะผู้บริหารคณะสงฆ์ เช่น เจ้าเมือง เจ้าคณะแขวง เจ้าคณะอำเภอ ตลอดจนเป็นสำนักเรียนพระปริยัติธรรม ที่มีชื่อเสียงในอดีต มีพระอุโบสถที่ก่อสร้างด้วยสถาปัตยกรรมแบบเขมราฐ เป็นเอกลักษณ์ของช่างชาวเขมราฐในอดีต ภายในวัดยังมีอาคารไม้แบบโคโลเนียนอยู่ในสภาพชำรุด แต่ก่อนเอาไว้ให้พระและสังการีมาพักตอนที่มาเรียนหนังสืออยู่ที่นี่ เหรา มีลำตัวคล้ายนาค มีขา มีเขาเหมือนมังกร มีหงอนอยู่กลางหัว ใบหน้ายาวปลายจมูกแหลม ดวงตากลมโต ริมฝีปากแดง มีเขี้ยวแหลมคม มีฟันตลอดริมฝีปากบนและล่าง มีเขา มีหงอนอยู่กลางหัว เป็นกระหนกเปลวยื่นไปข้างหน้า เหราวัดกลางนั้นช่างฝีมือในสมัยก่อนสร้างขึ้นแบบเรียบง่าย ตัดทอนในสิ่งที่ไม่จำเป็น ให้เหลือเพียงความงามที่บริสุทธิ์ ไม่มีเกล็ดหรือเปลวกระหนกอย่างช่างภาคกลาง แต่เป็นช่างพื้นถิ่นที่สร้างด้วยความจริงใจและศรัทธาในพระพุทธศาสนา เป็นความงามอีกรูปแบบหนึ่งที่หาได้ยากในปัจจุบัน